วิธีเอาชนะความคิดที่มาบั่นทอนชีวิตของคุณ ก็มาจากการที่คุณต้องฝึกเปลี่ยนความคิดบ่อยๆ ทุกๆวันเพื่อฝึกควบคุมความคิดของคุณ ควบคุมความคิดภายในจิตใต้สำนึกของคุณ แค่คุณเชื่อว่าคุณทำได้ มันไม่ใช่เรื่องยาก แค่คุณรู้วิธีคิด ทิ้งความคิดเดิมๆ เพิ่มความคิดใหม่ๆ ใส่ลงไปด้วยการคิดบวกคิดดี รู้สึกดีกับตัวคุณเอง เมื่อคุณคิดไปแล้ว คุณรู้สึกดีไปแล้ว เมื่อคุณฝึกทำบ่อยๆ ทุกๆวันทำสิ่งใหม่ๆ อะไรที่คุณไม่เคยคุ้นเคย คุณก็ลงมือทำอะไรใหม่ๆ เมื่อคุณรู้สึกเศร้าใจหรือมีเรื่องมีปัญหาอะไรที่มารบกวนใจคุณหรือมาท้าทายกับชีวิตของคุณ คุณก็จะมีวิธีรับมือทันกับสิ่งที่มาท้าทายกับคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ๆ ด้วยการใส่สิ่งที่เป็นพลังบวก คิดบวก รู้สึกบวก รู้สึกดี เมื่อคุณเผลอคิดไม่ดี คุณก็เปลี่ยนใหม่ด้วยการคิดบวกคิดดีในด้านดีกับตัวคุณเอง เมื่อคุณคิดไปเรื่อยๆ แล้วมันก็กลายเป็นนิสัยใหม่ที่คุณไม่ต้องไปพึ่งพาอย่างอื่น เมื่อคุณเจอปัญหาท้าทาย คุณก็คิดว่าเป็นเรื่องชิวๆเป็นเรื่องสบายๆสำหรับคุณ เพราะคุณรู้วิธีรับมือกับพลังคิดไม่ดีแบบนี้